10:32 น.วันศุกร์ที่ 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 ครับ การไปซื้อไข่เป็ดไกลๆก็เกิดอาการขี้เกียจ มนุษย์มีความขี้เกียจ มนุษย์ไม่ชอบใช้พลังงาน ซื้อใกล้ๆแล้วกัน ไปร้านคุณลุง ถือได้ว่าไข่ไก่เนี่ย4 บาท ไข่เป็ด7 บาท ไข่เค็ม9 บาท เยี่ยวม้า9 บาทเราซื้อไข่เป็ด ก็2 ฟอง14 บาทไปจ่ายตังค์
ตอนนั้น7 บาทเลย6 บาท เออเครื่องนี้ดีนะโอ้ใช้ได้
ไปให้เจ๊ก้อยทอด
วางไว้ก่อนนะคะ ค่อยๆวางไว้
ซีอิ๊วเทพหน้าตาเป็นยังไง ก็คือเป็นของตาเด็กสมบูรณ์ เตาะไข่ นางทำสองเลยวันนี้ไข่แดงสดจากร้านคุณลุง ซึ่งวันนี้ขี้เกียจเดินไกล ไปไกลเลย ลงไป ของกาซีอิ๊วเทพ ตาเด็กสมบูรณ์ หมัก12 เดือน นะนี่12 เดือนไป พอแล้ว หัวเราะ ทำไมกูเสียงลงเหรอเอาเสียงลงมาหัวเราะ หัวเราะ ทำไม
ไม่ จะพูดว่าพอหรือยัง
พอแล้วดิกินอะไรกันมากมายกลัวจะไม่เป็นอันนี้เหรอ โรคไตเหรอ เราต้องใส่อะไรไหมคอนดออะไรไหม
ต้องอะคุณซีไม่กินไงคะ
แค่นี้ก็อร่อยแล้วเหรอจริงอ่ะแค่ทำแค่นี้เหรอ
เอาจริงอืม
ง่ายงั้นเลยเหรอวะนึกว่าต้องใส่อะไรพิสดาร
เปล่าก็คุณซีกินก็กินแค่นี้
แค่นี้ก็อร่อยแล้วเหรอ อ๋อโอเคโอเค แล้วก็ เจียวไป
ยัง น้ำมันยังไม่ร้อนเพิ่งจะ
บอกเพื่อนๆไว้ก่อนเลยว่า เจ๊ก้อยเนี่ยมีลูกสาวสวยมากมีดีกรีด้วยยังไม่บอกเป็นใครยังไง นะ ยังไม่เคยเจอตัวจริงทีเจอแต่ในรูปภาพ หัวเราะ
ภาพมันอาจจะไม่ตรงปกก็ได้นะคุณซี
ระวังพวกมึงระวังด้วยมันจะไม่ตรงปกเลย
อันนี้คุณแม่ confirm เนี่ย ต้องรอนิดนึงพอดีว่าอันนี้มันแก๊สอันนี้มันเบากว่านู้น
ค่อยๆไปค่อยๆไป
น้ำมันมันเหนียว
นางก็วนๆไปเพื่อให้ความร้อนทั่วถึง
ไม่งั้นมันน้ำมันมันเหนียว
น้ำมันเหนียวเหนียวมันมีผลว่าอะไร
มันเหนียวมันก็ไข่มันก็ไม่ค่อยฟูไงต้องให้น้ำมันมันระเหยหน่อยนึง
อ๋อ เป็นความรู้นะ ดู step การวนนะเพื่อให้กระทะร้อนทั่วถึงน้ำมันก็ระเหย ไข่จะได้ฟู รับประกันนะจากประสบการณ์18ปีเธอไม่ได้มั่วหรอกนะลองผิดลองถูกมาก็เยอะ
ตอนแรกๆก็กินไม่ไล่
เราตอนแรกกินไม่ได้ตอนนี้กินไล่ยัง
กินได้แล้ว
กินทุกวันเลยเนี่ยมากินทุกวันเลยเนี่ยติดใจมากเลยเนี่ยอ่ะ
ฟังไม่กินได้แล้ว
เดี๋ยวไป แต่อาจจะไม่สวยหน่อยเพราะว่ามันขึ้นฟ้าขึ้นฝนนะ
อือฮะ
เตรียมตัว ไป
เอา
ดู step นะมันมีการวิธีการวนนะ ให้ดูหลายๆมุม ตอนนี้เป็น2ใบซึ่งเจ๊ก้อยไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่นะส่วนใหญ่เป็นใบเดียว เยอะเลย ฟูฟ่องอารมณ์โซ่เลย โอ้โหเฮ้ย เจ๊ นี่มาสร้างมูลค่าเนี่ยโอ้โหเฮ้ย มากสวยมากอ่ะ วันนี้จะใบ้ไหมไม่ชวนคุยดีกว่า <laughs> วันนั้นไปชวนคุยเจ๊ทำใบ้เลยเนี่ย
อย่านะอย่านะ
อย่านะอย่านะอย่านะ
ฉันต้องขอวนก่อนนะคะ
วนก่อนวนก่อนนะ
โอ้ยสวยงามมากเลยคุณซี
ไม่เคยทำสองฟอร์มกันนะไม่เคย
อยากได้ไข่สวยคุณก็ต้องใจเย็นๆนะคะ
ต้องใจเย็นวิกเตอร์
ถ้าใจร้อนแล้วจะไหม้นะคะ
ใจเย็น
มันก็มีบ้างนะคะผิดผิดพลาดพลาด แล้วแต่
อารมณ์
อารมณ์นะคะแม่ค้าเขาก็มีอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะคะตอนนี้เดี๋ยวเตรียมเราจะกลับแล้วให้แล้วนะคะ
ไม่รู้ได้ยังไงอ่ะลองดูสิ เขารู้จริงๆด้วยเว้ยอันนี้ไม่จับเวลานะอันนี้รู้เลยสัญชาตญาณเลยรู้โดยสัญชาตญาณ
เจ๊ก้อยนะคะไข่เจียวร้านเจ๊ก้อยนะ
ดู step นะมีการหมุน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 นะ
หมุนให้มันทั่วถึงไงถ้ามันอยู่กับที่มันก็จะ
อ๋อ ให้มันทั่วถึง อยู่กับที่มันจะทำไมนะ
พื้นที่มันก็แคบไง ให้ไปอย่างนี้มันก็จะได้แบบวนให้ทั่วไงซ้ายขวาพอบางทีแก๊สอ่ะแก๊สอาจจะฝั่งนี้อาจจะแรงฝั่งนู้นอาจจะเบา ใช่ป่ะพอเราวนอย่างเงี้ยมันก็จะได้ทั่ว
อย่าหยุดนิ่ง
ถูกต้อง ห้ามหยุด ถ้าคุณซีชอบกินกรอบๆมันก็จะเกรียมๆนิดนึง ถ้าคนอื่นก็ได้แล้วอุ้ยแต่นะลูกค้ามาเอากระเพาะปลาแล้วค่ะ
ตาย อ่ะต้องรีบเสร็จแล้วกูต้องรีบเสร็จแล้ว
<laughs> กูต้องรีบเสร็จแล้ว
กินได้แล้วกินมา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 เลยมาเลยมาเลย
กูต้องรีบเสร็จแล้วเพราะว่าลูกค้ามาเอากระเพาะปลาแล้ว
มาเลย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  ปูเว้ยปูเว้ย เฮ้ยเจ๊ก็จะเอาตะแกรงมา
คุณป้าแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งคุณป้าแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งก็เอาไข่ขึ้นให้คุณตีแป๊บหนึ่งนะคะ
ได้ได้ได้ เอาให้สะดวกโอ้ไข่สวยชอบไข่
จ้ะ
เดี๋ยวนะมีคนชมว่าไข่สวยด้วยโอ้โห
เป็น
อันนี้เราต้องใช้ความพิถีพิถัน
เออสวย
ความที่แบบว่าเป็นมืออาชีพ
สภาพไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเสียชื่ออะไรอย่างนี้นะ
เดี๋ยวเสียชื่อค่ะชื่อเราต้องดูดีค่ะ
นี่
ชื่อเสียงเราต้องระบือไกล
ใช่
สวยไข่ไข่สวย
ชื่อเสียง
ค่ะ
ไปไหนต่อ
หลบไปหลบไปไม่เราจะเด็ดน้ำมันตรงนี้ก่อน
ไปเด็ดก่อนเดี๋ยวมันก่อน
รอไปก่อนรอไปก่อนเลยจบข่าว
เราไปก่อนเลยตอนนี้มีลูกค้ามาซื้อกระเพาะปลา ก็ตักกระเพาะปลาไปนี่เอากระติกมาเองเลยนะเนี่ยไม่ใช้พลาสติก
โอ้โหดีมากเลยมันไปถึงเนี่ย
เก็บความร้อน
ร้อนด้วยลูก
จ้ะ
เก็บความร้อน
ร้อน
เอาสแตนเลสมาโอ้โหถึงบ้านแป๊บเดียว
อันนี้มี
สเตนเลสไม่ดีนะอ๋อ
ที่ให้ไปใส่ถุงวันนั้นเป็นยังไงรู้ไหมแตกไปถุงหนึ่งหล่น
อันนี้ เอ้า
ไอ้ตัวเล็กทำ
โหไม่น่าเลยอุตส่าห์ว่า
เนี่ยแล้วน้ำตานองหน้าเขาจะไม่ให้กิน
อันนี้ลูกค้า
เอาความรู้ใหม่นะว่าสแตนเลสไม่ดีไว้ต้องใช้กระติก
มันเย็นแล้ว
ประจำ
โอเค
อันนี้ก็เป็นความชอบของแต่ละคนค่ะ ว่าเขา
ใส่อะไร
สะดวกแบบไหน
เดี๋ยวอย่าเพิ่งลูกเอาใส่ไปให้ครบร้อยไปเลย
ใส่
โอเคโอเคโอเค
วันนี้ ก็เชยให้เขา
เดี๋ยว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 เครื่อง
100 บาท
เครื่องใส่ก่อน
ใส่ไปให้มันเต็มเต็มบุ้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 ม
ก็เชยให้เขาวันนั้นทำหล่นไงแย่งคุณยายบอกอยู่ที่แฮน
โอ้โหคุณยาย
โอ้โหร้องไห้ตาปิ๊บ
100บาท 100 บาทตักเข้าไป
เลย
นี่เอาให้เต็มแบบนี้เลยอ่ะ
ฮะ ฮะ
อือหือกินทั้งครอบครัว
ฮะฮะ กินทั้งครอบครัวเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวก้อยเอาใส่อันนี้ก่อน
ไม่ใช่แบงค์ร้อยนะ
รู้แล้ว
เดี๋ยวเก็บไป
มันยังไม่เสร็จมันยังไม่เสร็จมันต้องมีอะไรอีกเยอะ
ไปเลย จิ๊ก
ผักอีก
โฉงไป
เอ้ยอันนี้ขออีกสักถุงลูก
ผักอีก
ไอ้น้ำส้มเนี่ย
อ๋อน้ำส้ม
น้ำส้มเนี่ยลูกถุง
เดี๋ยวตั้งทอนอย่าเพิ่ง
คุณยายทานร้านนี้มากี่ปีแล้วครับ
โอ้ทานนานลูก
นานเนอะ
5 ปีได้ไหม10 ปีได้ไหม
นาน
เฮ้ยเขาหน้าอย่างสาวเลยนะเนี่ย
ได้นานจำไม่ได้ฮะ
นาน
หน้าอย่างสาวเลย
สาวเลย
เรียกคุณพี่แล้วกันนะ
75แล้วลูกแล้วแต่จะเรียกเถอะ
เหรอโอ้75นะโอ้เอาว่าไปต่ำกว่า5
75แล้วลูก
ปีแล้วกันร้านนี้
ใช่โอ้ยเขาทำอร่อยมาก
เขาทำอร่อยมากเลยนะ
เด็กๆเนี่ยเขา
มีคนมาโอยอย่างที่เลยที่หวังผลประโยชน์หรือเปล่าเนี่ย
ตักนะลูกเขาตักเขาเลียเลย
ทอนไม่มีอีก
เขาทำอร่อยมาก
อร่อยเด็กๆชอบ
ตังทอนไม่มีคุณป้าเราก็แป๊บนึง
ไม่เป็นไรลูกเอาไปเถอะ
พี่เนตมีไหม
ใกล้
ตาม
แบงค์ร้อย
จะหมดแล้วรีบมากินรีบมากิน
สบาย อร่อยอร่อยลูกอร่อย
ซื้อร้อยเลยวันนี้
คุณป้ารอแป๊บนึงคุณป้ารอแป๊บนึง
ค่ะ กินถูกใจเลยลูกแม่ทำถุงแตก
อย่าไปทำนะอย่าไปทำอะไรแตก
น้ำตาไหลนองหน้า นะไอ้ ร่วงขับปากเลย
ของผมมาแล้ว
นะเขาก็เลยยอมให้เขากิน
ของคุณ
ไปกินไป
ไปเถอะ
ตี
กิน ไข่เจียวเป็ดนะมา
อ่าลูกก้อย
วันนี้มาเร็วนะคุณป้า
ก้อยก้อย
จ๋า
มีเศษอยู่10 บาทลูกเอามาใส่สัก เศษให้เขาหน่อย ถูกใจเลยคือเขาว่าด้วย
เสาร์อาทิตย์ไม่ต้องมานะ
วัน ใช่ไม่ขายใช่ไหมลูกเขา
หลวงพ่อโสธร อ๋อไปมา จ้าจะไปไหว้หลวงพ่อโสธร ปีนี้ยังไม่ได้ไปไหว้เลยจะขึ้นปีอยู่แล้วไปไหว้ทุกปีปีละครั้งสองครั้ง
อ่ะเราก็เอาไรซ์เบอร์รี่ซึ่งเหลือจากเมื่อวานมา